ก็สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกคนนะครับที่ติดตามผลงานพานท้ายและงานหน้าไม้ยิงปลา วันนี้ผมเอางานพานท้ายนะครับ ไม้ประดู่ แกะกันลื่นนะครับมาให้ชม นะครับ ช่องทางการติดต่อของผมเบอร์โทรนะครับตัวเดียวกับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า สอง สาม สอง หนึ่ง สาม ย้ำนะครับเบอร์โทรตัวเดียวกับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า สอง สาม สอง หนึ่ง สาม นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ สนใจงานพานท้ายก็ทักไลน์หรือว่าเบอร์โทรมาได้เลยนะครับ อาจจะตอบไลน์ช้านิดหน่อยนะครับ บางทีก็ งาน หลายหน้านะครับ ผมจะอ่านไลน์ก็ ช่วงมืดๆหรือว่า บางทีก็เป็นวันเลยนะครับ ถึงจะได้เข้าไปอ่าน ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ